แล้วเวลาอุ๊ย <laughs> แล้วเวลานี้นะคะ
ไม่ได้สกปรกมาก
เราก็มาจับไอติม ซึ่งทำไมเราไม่ซื้อกันดีๆเฮ้ยดูดิดูดิ
ไม่ไหวอะสกปรกมากเลยห้องน้ำเข้าไม่ลง
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไม่แต่ว่า
เห็นไหม มันอ่อน
ยังไงมันก็ได้
ไม่แต่มันก็ได้ยังไงก็ได้
ได้ปะ ได้
จังหวะเราจะจับได้
จริงเหรอ
ได้ใช่
ใช่นี่ไง
เอาดิดิเร็วๆลองไป
ยังไงก็
ไม่เอาอันใกล้ๆอ่ะ
ยังไงก็ได้
จะกินรสนม
โอ๊ยเนาะ ไปดิ
มันซุยๆขึ้นมาไม่ได้เหรอ
ไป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 เฮ้ยจับแล้ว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 
ปอย ปอยเข้าใจภาษาปะเข้าใจภาษาปะ
ว้ายเก่งมากลูกแม
แบบ
่
ไม่กลัวมันเด้งเหรอน่ะ
ว้าย
เห็นป่ะมันขี้โกง
เนี่ย
เข้าใจคำว่าซุย
มันก็จนกว่าเราจะได้อะพี่
เอาดิ
มันแบบเห็นไหมว่ามัน
เฮ้ยเมื่อกี้ตลกจริง
ก็มันเหวี่ยงอ่ะเหวี่ยงไม่ได้นะได้ไหม
เมื่อกี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะ
ไอ้ลูกนั้นได้ลูกนั้น
ได้ปะ ได้ไหมเหวี่ยงได้ขนาดนั้น
มันเหวี่ยงอ่ะแก
อ่ะ ทำไมกระแทก
ค่อยๆลง
นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งอ่ะอีดอก
อ่ะเห็นไหม
เอ้า
ทำไมมึงไม่นิ่งล่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เห็นพอมันไม่ปล่อยออกเห็นป่ะ
มึงมีคนใจเย็นนะ
มันไม่
ทุกคนใจเย็นๆนะ เราจะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย
ถ้านั้นถ้าไม่ได้อ่ะ
แกว่าวันนี้เราจะได้กันไหม
ไม่หยอดตังไปแล้ว
วันนี้จะได้กับยุทธยากับไอติมของเขาไหม
ไม่ได้
จนกว่าจะได้
เราจะได้จนกว่าเราจะได้อ่ะ
อย่า
ไหนขอลองเล่นบ้างดิ
อ่ะ
เออ
ตาก็ยังไม่ได้ยังดอก
เรียนเราดูหน้าด้วยนะ
ตรงปะวะ แล้วทำไงต่อ
อีสีฟ้าเนี่ยมันรส
เออว่ะ
ดูหน้านะ
นมเหรอ ไอโซสีฟ้าเนี่ยมันคือรสนมเหรอ
รสนมใช่
ตรงปะวะ
ให้ดูหน้าเขาดิ
แล้วกดอันนี้เหรอ
ตั้งใจมาก
ใช่ค่ะ
มา
เขาตั้งใจ
เหมือนไอ้
แล้ว
มากนะ
นี่แหละเหมือนอะไรวะ
เรียกดิ
เดี๋ยวถ้าล่วงนะมึง นิ่งๆก่อนนิ่งๆนิ่งๆโอ้
<laughs>
เมื่อไหร่จะได้ล่ะทีนี้
ก็ไม่ได้อะเอาให้ได้
ไม่ต้องกลับบ้าน
อุ้ย ห้องน้ำก็สกปรกมาก
ป่าบ้าว่าไปฉี่มาหรอก
ไม่ใช่ขอจับไม่ได้กัน
อ่ะพี่เดียวดิ
เอาไปเดี๋ยวดูนะคะ วันนี้เราจะจับกันได้ไหมเอาดิ พี่เทเอาดิ
มันจะให้คีบจนกว่าเราจะได้ไงก็เลยต้องคีบอยู่อย่างเงี้ย
ไปแม่ 5 4 3 2 1
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วแต่ว่าห้ามเบี่ยงนะ
ปึ๊บ
แล้วทำไงอ่ะ
มึงมันอยู่เฉยไม่อยู่เฉยเฉย
ทำไงอ่ะกดยังไงให้ลงกดยังไง
ว้าย
อ่ะอี
เห็นไหม
อ๋อมันนั่นของมันเอง
มันเหวี่ยงเอง
มันก็โลก
เดี๋ยวลองลูกอื่นดิไอ้สัตว์ ไม่เดี๋ยวจะได้แดกเนี่ย
เอาลองใกล้ๆดิเอาลูกอะไรก็ได้ไม่ใช่นมอ่ะ ลองดูลูกที่มันที่เราไม่อยากกินอ่ะ
ไม่ได้
อยากลองอ่ะลองได้มั้ยดิ ทำไงอ่ะ
อ่ะมาดูกันนะคะ
เดี๋ยวจะตักไอติม แต่ถ้าไม่ได้นะ พี่โชร้องไห้นะ
เราก็จะคีบจนกว่าเราจะได้
ไม่ได้แน่เลย ติดไปปะ ได้ไหมอ่ะ
ลองเลย
อ่ะลองดิ
ไม่ได้ยังไงก็ต้องคีบให้ได้อะ
ไม่ได้แน่เลย มันหนักไปอ่ะ
แต่ไม่เข้าใจทำไมมันต้องเหวี่ยง
ทำบุญกันไหมอ่ะทำบุญไหม100
มันก็จะค้างอยู่อย่างนี้แหละ
อุ้ยแล้วหนูว่าไม่เคยตรงเลยนะ ไม่โดนแน่แน่
เขาได้แล้ว เธอ เขาได้แล้วหนึ่งลูก ได้กินแล้วรสอะไรไม่รู้
เห็นไหมหนูบอกแล้วพี่เท
เอารสนมมาอยากกินรสนม
อย่าเวียงอย่าเวียงอย่าเวียง
อันนี้ได้ อันนี้ได้ ได้แล้ว
ครบ
แล้วของเราล่ะ แล้วเดี๋ยวนะ
อ่ะนี่อ่ะ
ให้เราส่ง
เนี่ยแบ่งกันทีแค่นี้
เย้ ได้กินแล้ว เย้ เราได้กินแล้วค่ะทุกคน ไอศกรีม หยอดตู้เด้ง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 
เล่นเป็นเด็กเลยอ่ะ
สนุกอ่ะ
สนุกอ่ะ
เนี่ยมี500หมดแล้วเนี่ยแบบเนี้ย
น้องเพชรอ่ะน้องเพชร
เอาไป
เราได้แล้ว
ไปเพชรขึ้นรถแล้วไป
ได้มาแล้ว
ไปไป
ไปค่ะทุกคน
ไม่ วันนี้
ไปค่ะบ๊ายบาย
โอ๊ย
อ่ะลาคลิปหน่อยค่ะ
ไป
ไปค่ะสาวๆกำลังสู้
เอาไปตู้ละ โอ้ย
บ๊ายบาย เราไปกินไอศกรีม
ขอบคุณนะคะที่ไม่ได้เปิดคลิปเหมือนกันเมื่อกี้นี่อยากถ่ายก็ถ่าย เรามากินซุกี้ตี๋น้อยแล้วก็มาเหมือนแบบเล่นอะไรก็ไม่รู้
โอเค ใครพาเล่น
พอแค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ใครพาเล่น
ใช่คลิปนี้มีพี่เทย่าอีกแล้วเขาบอกพี่เทย่าอีกแล้วเขาบอกเขาชอบมากเลยคลิปที่แกล้งพี่เทย่าไม่ได้แกล้งคือเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เออ
อย่า
บ๊ายบาย
บอกเขาไป
ชอบอย่าชอบนะคะ
ว่า
อย่าชอบเลยค่ะขอร้องค่ะ อย่าชอบ
เวลาพาเขากลับบ้านเพราะสอนรามทิ้งแล้ว
โอเค บ๊ายบาย see you again tomorrow.
เย้ บาย